สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GORILLA TV ด้วยนะครับผม เอาแล้วนะครับผมทุกคนครับตามสัญญาประมาณ สามถึงสี่ วันนะครับผมเกี่ยวกับกิจกรรมลดทางด้านของ skin อั่งเปานะครับผมหรืออั่งเปาแจก skin ฟรีนั่นเองนะครับผมก็คือพี่ทำครบแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูนะว่ารับยังไงนะบางคนแบบยังไม่ได้เนาะยังไม่เริ่มเลยก็ว่ากันไปเนาะส่วนนี้ login สิบวันรับ skin สลิมฟรีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย skin ฟรีนะครับผมตรงนี้นะก็เป็นการลดนะครับผมลดราคา skin นะครับผมซึ่งพี่ก็บอกเทคนิคไปแล้วนะครับผมก็คือ ไปหา ไอ ดี ไก่มานะครับผมเยอะๆเลยนะครับผมก็ทำการลดราคาอ่านี้ลดให้เก้าก็คือการช่วยเพื่อนสองครั้งเท่ากับลดราคาให้ตัวเองด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวพี่จะทำการลดราคาให้เพื่อนด้วยนะครับผมลดราคาไปช่วยกันหน่อยเนาะก็คือ เอาง่ายๆคือมีรหัสไก่ดีที่สุดนะครับเพราะเพราะว่ามันจะลดทีละหนึ่งถึงสองเมตรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยอากิจกรรมมันก็เหลือประมาณห้าถึงหกวันหรือสี่วันเนี่ยแหละห้าห้าอาสี่ห้าหกอ่ะประมาณหกวันก็คือจะสิ้นเดือนสิ้นเดือนคือจบแล้วนะครับผมก็คือรีบทำเพราะว่ามี skin ระดับสูงด้วยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเหลืออีกสองครั้งนะเราก็จะทำการลดให้ครบเลยนะครับผมนี่เลยอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมนี่วางวางแป๊บหนึ่งวางแป๊บหนึ่งไม่เลยโอเคเก้า ศูนย์จุดเก้าเจ็ดนะครับผมลดได้เยอะเลยอ่ะทีนี้ก็เข้ามาตรงนี้ด้วยนะครับผมของขวัญประจำวันนะสามารถกดรับได้จะใครโชคดีก็จะได้ skin ฟรีในนี้ด้วยนะครับผมแต่เป็นไปไม่ได้หรอกนะครับผมโอ้โหลดราคาตัวเอง ห้า อา ศูนย์จุดห้าเก้า นะครับผมแล้วก็ลดราคาตรงนี้รับฟรีไปตุ่ม เหลืออีกห้าเก้าอีกทีหน้าได้จะได้นะครับผมตุ่มเรียบร้อยสามารถรับรางวัลได้นี่นะครับผมสำหรับคนที่ยังมีคะแนนเยอะนะครับผมพี่ขอแนะนำเลยให้ไปเอา ไอ ดี เพื่อนหรือ ไอ ดี ไก่อะไรเนี่ยที่เล่นเล่นเล่นสะสมมานะครับลดราคาตัวเองเลยแล้วก็ถึงช่วงอั่งเปาปุ๊บก็ทำการลดราคาตัวเองครับคูณสองมั่งคูณสามหรือลดราคาสี่สิบเมตรอะไรอย่างนี้คือมีให้เราเลือกเยอะแยะเลยครับสวยงามขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือนะครับผมเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้ว skin แกร็กนั่นเองนะครับผมแกร็กไพเรตนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ง่ายๆนะครับผมบางคนบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้หรอกนี่ไงได้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม อ่าซึ่ง skin นะครับผมมันก็ ถามว่าดีไหมดีนะครับผมก็คืออ่าตรงนี้ก็คือตัวจีนเดี๋ยวพี่เข้าไปดูแป๊บนึงนะ มันสามารถช่วยเหลือได้หรือเปล่านะพี่คิดว่าน่าจะช่วยได้นะอ่าเห็นไหมตอนแรกกดข้ามไปเลยนะครับผมเราสามารถเล่นและช่วยเหลือเพื่อนได้อีกนะครับผมยังไม่สิ้นสุดกิจกรรมเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยพอดีรีเกมมานะครับผมก็รับ skin แกร็กเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็คือรีมันจะอยู่ในกล่องข้อความนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเช็คอินปกตินะครับผมกดข้ามไปได้เลยนะครับผมโหเดี๋ยวพี่รู้สึกว่าเยอะเหลือเกินนะ เอ้ยไม่ได้ login ก็คือไม่ค่อยเอ้ยบางทีเล่นเล่นเล่นทุกวันนะครับผมแต่มันทำไมไม่ เช็คอินให้ก็ไม่รู้นะครับผมก็เออประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปหารับ skin แก๊กกันดีกว่านะครับผม skin แก๊กก็อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนนะโอ้ อันนี้คืออะไรลดราคานาตาย่านะครับผมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูนาตาย่าก่อนนาตาย่าได้เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปรับมันอยู่ในกล่องข้อความครับเดี๋ยวค่อยไปรับกันนะครับผมอ่าลดราคาตรงนี้นี่ครับผมตุ้มอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมสี่สิบห้านะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเออสวยสวย โอ้เราก็ต้องลดไปเรื่อยจนกว่าจะครบเหรอโหเกินไป อ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นตรงนี้คือถ้าเกิดใคร ลดสูงสุดนะเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคชิวๆเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปรับ skin แก๊กกันดีกว่านะครับผม skin แก๊กน่าจะอยู่ในกล่องข้อความนะครับผมก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่ skin ก็เป็น skin โจรสลัดนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์น้ำนะครับผมเป็นเหมือนปลาหมึกนี่ดึงทีเดียวถามว่าไม่โคตรแรงนะครับออกของ mage นะครับผมโอ้โหโคตรแรงเลยนะครับผมดึงดึงไกลอยู่นะบางทีมันดึงไกลพี่คิดว่ามันดึงไกลนะดูดิ ฟืบเห็นปะอย่างเวอร์ดูดิเวอร์วะเวอร์วะดึงอย่างไกลดูดินี่อยู่ขอบนี่อย่างไกลนะครับผมอ่าเดี๋ยวดึงอีกดึงอีกนะครับผมเนี่ยไกลมากเลยนะครับ skin นี้ก็คือพี่ชอบนะครับผมก็คือที่จะไปเติมสามร้อยคูปองนะครับประมาณสามร้อยบาทนะครับผมก็ชิวๆเลยนะครับผมได้มาแบบฟรีๆเลยด้วย อั่งเปานะครับผมก็คือเขาให้กันมาเลยแบบนี้เลยนะครับผมดูดิโคตรแรงโคตรอันตรายนะครับผมอันนั้นเวลหนึ่งเนี่ยมันเลยแรงโอเคดึงทีละเท่าไหร่ดึงทีละห้าพันเลยเหรอโอ้โหดึงทีละสามพันเฮ้ยแรงเกินแรงเกินไปเป้าดูดูโอ้โหเป็นไงเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการก็อย่าลืมไปทำนะครับก่อนที่สุดกิจกรรมนะครับผมประมาณนี้เลยโอเคประมาณนี้เลยครับใช้ดีไก่ลดราคาให้นะครับผมยังไงก็ได้ skin แน่นอนครับเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ